สักในร่มผ้าทางราชการเขาจะแก้ผ้าท่านนะฮะเหลือแต่กางเกงในเวลาตรวจร่างกายครับในร่มผ้าก็ไม่รอดครับ นะฮะ ต้องไปดูว่าท่านสักเกิน 5% หรือ อะไรหรือเปล่านะครับ ตำรวจเวลาตรวจร่างกายเนี่ยเขาแก้ผ้าเลยนะครับเหลือกางเกงในตัวเดียวนะครับ และกางเกงในเนี่ยเขาก็ต้องตรวจนะครับตรวจ ไอ้ ลูกอัณฑะท่านด้วยนะครับว่าสมบูรณ์ไหมมีสองเม็ดหรือเปล่าหรือมีเม็ดเดียวทองแดงเขาก็ไม่รับอีกนะครับกรรมการแพทย์นะฮะกรรมการแพทย์นะ พูดง่ายๆเขาแก้ผ้าตรวจท่านก็แล้วกันนะครับแก้ผ้าตรวจท่านก็แล้วกันนะครับ ถ้ายิ่งแปลงเพศยิ่งจบเลยครับใครเป็นผู้ชายแล้วไปแปลงเพศเป็นผู้หญิงผู้หญิงแล้วไปฉีดนมเป็นผู้ชายเขาก็ไม่เอาครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นตำรวจแล้วพอท่านบรรจุเป็น10ตำรวจตรีหรือเป็นร้อยตำรวจตรีแล้วนะ ท่านเป็นผู้ชายจะไปแปลงเพศเป็นผู้หญิงผู้หญิงจะไปต่อเป็นผู้ชาย เขาไม่ว่านะครับจับถอดหมดครับจับถอดหมด นะครับจับถอดหมด นะครับ แต่เขาให้ใส่กางเกงในตัวไม่โป๊หมดนะครับ แต่เขาก็ดูลูกอัณฑะด้วยนะครับ ดูลูกอัณฑะด้วยครับ พวกเวลาไปอบรมหลักสูตรตำรวจเนี่ย เขาไม่อายกันแล้วครับเพราะมันไม่มีเวลาอาย พอแตรเป่า ตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยแต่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 เนี่ยเอาแล้วต้องรีบวิ่งแล้วครับ ไปเข้าห้องน้ำ อาบน้ำ แล้วเป็นอ่างรวมกันยาวๆ มัวไปนุ่งเกงในอาบมันก็ต้องไปตากเกงในไม่มีที่ตากอีกนะครับ ส่วนใหญ่แก้ผ้าอาบกันทั้งนั้นเลยครับ แก้ผ้าอาบกันหมด แก้ผ้าอาบกันหมดครับไม่อายกันแล้วครับเพราะมันไม่มีเวลาผมก็ตัดสั้น เพราะถ้าผมยาวเงี้ยกว่าจะสลัดแห้งเนี่ยโอ้โหมันนานครับถ้าสั้นๆเนี่ยพรึบเดียวก็ แห้งแล้ว และไม่มี ยาสระผมครับใช้สบู่อันเดียวครับ เมื่อก่อนรุ่นผมเนี่ยเป็นสบู่ก้อนนะครับ พอทาฟืดไปเนี่ยเศษสบู่มันจะติดที่หัวครับก็เอาเศษสบู่ข้างบนนี่มาล้างเนื้อล้างตัวฟืดเดียว ทุกอย่างต้องจบภายใน5นาที อาบน้ำ5นาทีครับจบ นะครับตั้งแต่แปรงฟันนะครับ จบมันไม่มีอายกันหรอกครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะครับผู้หญิง พวกผู้หญิงก็เหมือนกันครับจะไปกระมิดกระเมี้ยนใส่กระโจมอกใส่อะไรมันไม่ได้มีห้องน้ำครับคนยืนแก้ผ้าประกวดกันเป็นทีม100 คน50 คนอย่างนั้น ผมไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับคือคนเราเนี่ยอย่าไปมองความชั่วของคนอื่นนะ อย่าไปมองความชั่วของคนอื่นตื่นมาเราก็มามองว่าชีวิตเราเนี่ยดำเนินชีวิตผิดพลาดมาตรงไหนบ้างที่จะต้องปรับปรุงบ้างอะไรบ้างนะ สมัยรุ่นผมเนี่ยไม่มีสบู่นกแก้วแล้วครับพอผมมาเป็นนายตำรวจเนี่ยนะครับคือ รุ่นผมนี่ ก็มีสบู่ก้อนนะครับยังไม่มีสบู่เหลวครับสมัยนั้นยังไม่มีสบู่เหลว ครับ ใช่ พวกนักเรียนนายตำรวจเนี่ยอบ แก้ผ้าอาบน้ำกันนะรู้ทั้งนั้นแหละครับว่าคนไหนยังไงคนไหนขนาดไหนอะไรยังไงนะมานะครับ ผมอบรม นายร้อยตำรวจนักเรียนอบรมเขาเรียกหลักสูตรนรรุ่น24ท่านไปดูใน ห้องสมุดก็ได้ครับเนี่ยมันมีประวัติอยู่นะครับแล้วก็จะเขียนแซวว่าใครขนาดไหนใคร เท่าไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆจะเขียนแซวกันในคอลัมน์มันเป็นคอลัมน์เขียนแซวกันนะครับ ผู้หญิงก็อาบน้ำรวมครับแต่ว่าผมไม่เคยไปเห็นของผู้หญิงเขานะ แล้วอย่างนี้นะครับ เวลาอาบน้ำเนี่ย เวลาห้องน้ำเนี่ยมันเต็มไง เต็มปุ๊บมันก็จะมีไอ้พวกพี่เลนเนี่ย แก้ผ้ามาข้างนอกครับแก้ผ้ามาตากผ้าขาวม้าเขาจะมีราวให้ตากผ้าขาวม้า มันก็จะมีลูกเมียตำรวจที่เป็นแม่ครัวเนี่ยเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปเพื่อจะไปซื้อกับข้าวมาทำเนี่ย ก็ปรากฏว่า ไอ้พวกนี้ก็ไปแก้ผ้าโชว์เขาอะ ครูฝึกเลย ลงโทษครับ ลงโทษ ให้แก้ผ้าวิ่งแม่นทั้งกองร้อยเลยนะครับผมกองร้อยที่1นะครับ แล้วก็เข้าแถวตอนเรียงเดี่ยวไอ้ห่าผมเนี่ยอยู่หน้าเขาหมดเลยไอ้คนหลังๆมันไม่อายแล้วครับแต่คนหน้าสุดเนี่ยท่านนึกภาพดูนะครับให้แก้ผ้าวิ่งรอบสนามฟุตบอลครับสนามบุญญจินดาเวลาเนี้ยผมไม่ได้ไปอบรมโรงเรียนในร้อยครับ มาอบรมที่โรงเรียนในสิบครับ ผมหล่อไปโรงเรียนในร้อยมันไกลไง ครูฝึกแม่นพิเรนให้แก้ผ้าวิ่งทั้งกองร้อยเลย นะครับ แล้วคนเขาขับรถผ่านไปผ่านมาเขาก็คิดว่าเปรตหรือเปล่าวะน่ะ ถ้าเป็นสมัยนี้คงเป็นข่าวดังอีกแล้วครับมาเนี่ย ครูฝึกให้แก้ผ้าวิ่งทั้งกองร้อยเลย นะครับ <laughs> ใช่ มันไม่แกว่งแล้วเพราะมันหนาวไงหมาเนี่ยนะครับอายเขาด้วยโอ้โหอายหมาเลยนะครับหมาเนี่ย แต่ไม่ต้องไปอายครับใครมาแม่งก็ปิดตาหรือเราหลับตาเขาก็ไม่เห็นเราแล้วนะครับ ครับ เราหลับตาเขาก็ไม่เห็นเราแล้วนะครับ เขาจำใครไม่ได้แต่จำผมได้ที่แม่นวิ่งคนหน้าน่ะสูงกว่าเขาอะนะฮะ สูงกว่าเขาไม่ดีอย่างเงี้ยครับ โดดร่มก็เหมือนกันครับคนแรกยืนประตู stand the door ตบเท้าปั๊บนี่ขาสั่นปั๊บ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 เลยนะครับ มา ครับ ต่อเป็นขบวนรถไฟใช่ครับต่อกันเป็นขบวนรถไฟเลยนะฮะ มา ครับ เดี๋ยววันนี้ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับก็ผม ก่อนจะจบเนี่ยผมขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับที่กรุณาร่วมทำบุญกับวัดป่ารกฟ้าตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับมีบางท่านเนี่ยใจบุญกุศล โอนเงินไปทำบุญถึง 3,000 บางท่านก็500บางท่านก็300บางท่านก็100นะครับ เรามีมากทำมากมีน้อยทำน้อยอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับอนุโมทนาบุญด้วยกัน ชาติหน้าฉันใดได้เกิดเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันนะครับ ได้รู้จักมักกี่ได้พึ่งพาอาศัยกัน นรกสวรรค์มีจริงเราก็ยังมีที่อยู่ ได้ศาลาการประเรียนของวัดป่ารกฟ้า ได้พระอุโบสถซึ่งผมไปสร้างเขาไว้เนี่ย ได้เป็นที่พักพิง ได้หลบแดดหลบฝนหลบหนาว ใน อนาคตข้างหน้านะครับหากนรกสวรรค์มีจริงนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ